ช่วยด้วยค่ะ
หยุดนะเว้ย
ช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยว มานี่เลย มานี่
อะไร
มานี่ มานี่
โอ๊ยทำอะไรเนี่ย
มานี่ นี่
อย่าบอกนะที่ เฟียเข้าไปเข้าห้องน้ำนานๆเนี่ยคือไปขโมยทองพี่ไปค้นห้องพี่
ช่วยด้วยค่ะ
หยุดนะเว้ย
ช่วยด้วยค่ะ
กูบอกว่าให้หยุด กูบอกว่าให้หยุด หยุด
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณคะ คุณคะ คุณ คุณช่วยฉันด้วยนะคะ แฟนฉันมันจะมาทำร้ายฉันนะคะ คนนั้นนะคะ คุณ
เออ
ช่วยฉันด้วยนะคะ
เอองั้นคุณเข้าไปรอในรถก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย หายไปไหนของมันวะ พี่ครับ เห็นแฟนผมวิ่งมาแถวนี้ไหมครับ
เออไม่เห็นค่ะ
แน่ใจนะครับ
แน่ใจค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณคะลงมาได้แล้วค่ะ เขาไปแล้วค่ะ
คุณคะ ฉันขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราเป็นผู้หญิงด้วยกัน มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน ยังไงคุณก็ระวังตัวด้วยนะคะ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ
ค่ะ ระวังตัวนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยมันร้อนจังวะ มันจะมาสักทีวะเนี่ย โอ้ย ไอ้ยะ <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้ ได้ปลาเปล่า
โหระดับเฟียทำไมจะไม่ได้อ่ะ นี่ไง
โอ้โห เงินเพียบเลยอะ
ก็ใช่อะดี
เย็นนี้เราต้องไปฉลองกันหน่อยแล้ว ไป
รออะไรอ่ะ
เอาฝ้ายน้องรักกลับมาแล้วเหรอแล้วของที่พี่ฝากซื้อผลไม้อะ
เออไฟลืมเนี่ยพี่อาร์ต
โอ้ย
เออน่าเดี๋ยววันหลังซื้อให้ แล้ว นี่กระเป๋าใครอะ
อืมนึกว่าจะไม่สังเกต น้องเฟียแฟนใหม่พี่เอง
นี่ได้ข่าวว่าเลิกกับแฟนเก่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอาแฟนใหม่เข้าบ้านแล้วเหรอ
อืม เอานะ อย่าดังไปอย่าเสียงดังไป เดี๋ยวน้องเขาได้ยิน
ถ้าอย่างนั้นไฟไม่กวนดีกว่าไม่อยากเป็นกอขอคออ่ะแล้วเดี๋ยวก่อนนี่เขาไปไหนอะ
เข้าห้องน้ำมั้งแต่ เข้านานแล้วนะสงสัยท้องเสีย
เหรอ
เออช่างเขาเหอะ
เอองั้นไปขึ้นข้างบนก่อนแล้วกันนะเหนื่อยอะ
เออเออเออ
โอ๊ยถูกปะ อึ๊บ อุ๊ยโอ๊ยขอโทษ
โอ้ยอะไรเนี่ยฝ้ายโอ้ย อะไรเยอะแยะ ฝ้าย อะไรมีอะไรหรือเปล่า
เปล่าอ่ะสงสัยฝ้ายคงคิดไปเอง
อืม
พี่อาร์ต
อ่ะเฟีย
ทำอะไรคะ
มาแล้วเหรอ
นี่มันผู้หญิงคนนั้นนี่นา คุณ
เออ
ช่วยฉันด้วยนะคะ
เอองั้นคุณเข้าไปรอในรถก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โง่เอ้ย หลอกง่ายจริง
เฟีย เฟีย เฟีย
ฮะ อะไรคะ
เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร อ่ะมาก็ดีละ
เปล่า
นี่ฝ้ายน้องสาวพี่อาร์ตเอง ฝ้าย เฟียน้องเฟียแฟนใหม่พี่เองอึ้งอะดิอึ้งอะสวยอะดิอึ้งเลย
เออพี่อาร์ตคะเฟียเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเฟียมีธุระด่วนนะคะด่วนมากเลยเดี๋ยวเฟียต้องรีบไป
เฮ้ย ด่วนด่วนขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ เฟียไปก่อนนะคะ
เดี๋ยว มานี่เลยมานี่
อะไร
มานี่มานี่
โอ๊ย
มานี่
ทำอะไรเนี่ย
นี่
ฝ้าย
นี่
โอ๊ย
ไหนเอามานี่มานี่
ทำอะไรโอ๊ย
ฝ้ายฝ้าย
เฮ้ยโอ๊ย
เฮ้ย นี่นี่มันทองพี่นี่ อย่าบอกนะที่ เฟียเข้าไปเข้าห้องน้ำนานๆเนี่ยคือไปขโมยทองพี่ไปค้นห้องพี่
ใช่นะสิพี่อาร์ตโหยเนี่ยผู้หญิงคนนี้มันเป็นมิจฉาชีพ เมื่อสองวันที่แล้วอ่ะมันเพิ่งจะมาขอความช่วยเหลือจากฝ้ายแล้วมันก็เข้าไปในรถฝ้ายเสร็จแล้วมันก็ขโมยกระเป๋าตังค์ฝ้ายไป ตอนแรกนะฝ้ายก็ไม่คิดอะไรหรอก เพราะว่าคิดว่าฝ้ายคงไปลืมไปที่ไหนแต่ตอนนี้ฝ้ายมั่นใจแล้วเพราะว่ากระเป๋าตังค์ฝ้ายมันไปอยู่ที่กระเป๋าตังค์ไอ้นี่แล้วส่วนทองเนี่ยมันก็ขโมยมาจากบ้านเราซึ่งเป็นทองของพี่อาร์ตเนี่ย
นี่พวกแกพูดอะไรกันฮะ ฉันไม่เห็นเข้าใจอะไรเลยอะ
โถ ไม่ต้องทำมาเป็นตีเนียนหรอกนะ หลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ย นี่ แล้วครั้งเนี้ยเธอก็มาหลอกพี่ชายฉันอีก คิดว่าพวกฉันโง่มากหรือไง ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
เฟียไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ
นี่เฟีย นี่เฟียเป็นพวกต้มตุ๋นจริงเหรอเนี่ย
เออ ก็เออน่ะสิวะ นี่ก็ถามมันอีก
เฟียไม่ได้เป็นเฟียบอกว่าเฟียไม่ได้เป็นไง
เฮ้ย จับมันไว้
ไม่อยู่
เอ้ยจับเลยไปไปไปเดี๋ยว
ไม่ต้องจับไว้ จับไว้
ทำไงพี่จะทำไงพี่ทำไงต่อแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจ
ไม่ไป แจ้งตำรวจเร็วเร็ว บอกว่าไม่ได้เอาไป
แจ้งตำรวจ
ไม่ต้องหนีโอ๊ย
ฮัลโหลฮัลโหลคุณตำรวจครับมามาเลยครับหมู่บ้านนี้
มานี่ นี่
บ้านเลขที่เก้าสิบสามครับเก้าสิบสามครับ
โอ๊ย เร็วเร็วรีบช่วยกันเร็ว
สุดซอยครับสุดซอยเลยครับมาเลยครับเร็วครับเร็วครับโจรจะหนีครับ
โอ๊ย อะไรเนี่ย บอกว่าไม่เอาไป
เร็ว